ว้าว ท้องใหญ่มากเลยค่ะ สีเหลืองสวยงามมากเลยค่ะ น่าทานไหมคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้พ่อใหญ่จะทำไก่อบถุงให้ทานค่ะ อันนี้เป็นไก่กินข้าวโพดนะคะ เหลืองหอมเชียวค่ะ ตอนนี้ก็ขั้นตอนหมักนะคะ มีเกลือค่ะ ตอนนี้ก็เอาเกลือใส่ไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกไทยค่ะ จากนั้นก็กลับโรยด้านค่ะ เสร็จแล้วก็ผงบาร์บีคิวหมักค่ะ เราก็จะโรยให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้ประเดี๋ยวหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็จะนำใส่ถุงเลยค่ะ อันนี้ก็นำไปใส่ถุงอบเลยนะคะ อันนี้ถุงสำหรับที่เราจะอบไก่นะเพื่อนๆ แล้วเวลาอบนะ น้ำหมักทุกอย่างเขาก็จะอยู่ในถุงค่ะ จากนั้นเราก็จะมัด มัดให้แน่นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ภาชนะแบบนี้นะคะ เตรียมเข้าเตาอบค่ะ จากนั้นเราก็มาติดเตาอบนะคะ ลมร้อนค่ะเพื่อนๆ ลมร้อนนะ ประมาณ200 องศานะ รอให้เตาร้อนประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เตาอบเราก็ร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่ไก่จะตัวใหญ่ตัวเล็กค่ะ กิโลละ 1 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ เสร็จแล้วเป็นยังไงจ้า ค่ะ ไก่เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ว้าว ร้อนมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาไก่ออก เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ย จากนั้นเราก็จะเปิดเลยค่ะ ซับเขาก็จะอยู่ในนี้ หรือว่าซอสเขาจะอยู่ในนี้หมดเลยจ้ะ ว้าว ร้อน โอ้ สีสันสวยงาม จากนั้นเราก็จะเอาไก่มาใส่จานค่ะ ว้าว สวยงามมากเลยค่ะ มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ